การได้สองการนะครับ
สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับ
ธรรมชาตินั้น
พาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี
ขวาเก็บแล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ด้วยแข้งซ้าย
ครับ ศึกดาวรุ่งชูเจริญเงินล้านนะครับจัดโดยเฮียมอ
หนูครับ แข้งซ้ายของจอมทองหน้าตรงใบหน้าของเพชรโทเลยครับขยับเข้าไปอีก
ชูเจริญละวีอลามวงครับ วันที่สองตุลาคม
เริ่มจะได้ใจครับจอมทอง
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
โยกเข้าไป
คู่นี้เป็นคู่เอกนำรายการครับจอมทองชูวัฒนะมุมแดงเจอกับเพชรโทศิษย์เจ้าพ่อมุมน้ำเงินครับ
แล้ว ดึงจังหวะหน่อยนึง เพชรโทขยับ ดูว่าเชือกครับเลาะเชือกเจอซ้ายของ
พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
จอมทองเข้าไป จอมทองโยกเข้าไปหาอีก
จอมทองจาก ยโสธรนะครับ
ดูครับ ไม่หวั่นศักดิ์ศรีของรุ่นพี่ต่อยซ้ายวืด
อำเภอมหาชนะชัยครับส่วน เพชรโทจากหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับแฝดหล่อจากหัวหินครับเพชรเอกเพชรโท
เบียดเข้าไป เพชรโทพยายาม ตีเลาะเชือก อาศัยเชือกไว้ถีบสูกัด
วันนี้มาด ลีลาการชกของเพชรโทครับสุดยอดคู่มวยในอดีตครับนำมาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกหนึ่งครั้ง
จอมทองซัดซ้ายเข้าไปดูครับซ้ายของจอมทองนั้น เนื้อเนื้อเน้นเน้นครับ
ถือว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยให้ความสนใจมากๆครับใน
ช้าแต่ชัวร์นะครับ ขวาไว้
ช่วงเวลานั้นนะครับ
เดินไม่เดินเปล่าครับมีอาวุธนำ
ก็ประมาณ สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ลูกถีบนี่ครับซ้าย เพชรโทพยายามเก็บ
ใครควร
อาวุธซ้ายของ
จะเป็นผู้ชนะมากกว่าสำหรับคู่นี้นะครับ
จอมทองแล้วก็พยายามโต้ดูครับ
จอมทองขยับเปิดเกมเลยครับ
แต่แต่สนามนั้นสู้ไม่ได้ดึงแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับเพชรโท
แม่ถือว่าต่อยศึกตัวเองครับต่อยศึกลูกพี่ครับ
ต่อยแบบใช้สมองครับ
ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นแหละครับไฟนี้เพราะว่าเพชรโทนี่ข้ามศึกมาจากสายศึกวันทรงชัย
ดูครับลำตัว
นะครับ เปิดเกมชนเลยครับแข้งซ้ายสาดนำมีหมัด
จอมทองนี่แกเดินนำเดินหน้าแบบมั่น
นี่ครับ สับล่างไปหนึ่งทีครับจอมทอง
คงครับ
แม่วันนี้นี่มาดุเลยครับปกตินี่เป็นมวยที่ชกตั้งรับนะครับ
โยกเข้าไป ไม่ยอมให้เพชรโทฉากออกครับ
แต่พอมาเจอเพชรโทนี่ชิงเดินก่อนเลยครับ
จะออกมาหน้าขวาแล้ว แข้งซ้ายนี่ครับ
จอมทองนี่รุ่นน้องนะครับ
แล้วดูว่าพยายามเขี่ยล่างเพชรโทแต่ไม่สำเร็จครับ
รุ่นน้องก็สดแรงขึ้นมาชั่วโมงนั้นนี่ถือว่าเป็นมวยเอก ของเฮียมอเลยครับ
อีกแล้วครับจอมทองโยกขวาอีกแล้ว
ลูกรักของเฮียมอเลยครับสำหรับจอมทอง
หัวจิตหัวใจนั้น
ป้อมขวัญณรงค์หรือว่าจอมทองชูวัฒนะ
ใครบอกว่า จอมทองหัวใจไม่ดีนี่ผมไม่เชื่อครับดูครับต่อยมวยกับรุ่นพี่
ดูครับ ยกนี้ยกสองนะครับตัดมาที่ยกสอง
นี่ครับยัดซ้ายเข้าไป
จอมทองนี่ถือว่ามาตั้งใจมากครับ
แต่ละครั้งแต่ละไฟนั้นคุณภาพเหลือเกินครับ
ขยันออกอาวุธนี่ครับแต่ซ้ายยังไม่โดนแต่ว่าได้ทรงเดินได้ลูกขยันแล้วครับ
สมราคาที่คุณชูเจริญและวิยาลวงศ์ซื้อมานะครับ
ส่วนเพชรโทนี้ก็ชก
พอซื้อมาใช้ชูวัฒนะโอ้โหโยนเข่าซ้าย
ทรงตั้งรับอยู่แล้วครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง
ก็ได้ รางวัลนักชกยอดเยี่ยมเลยครับ
หลักเหลี่ยมดีครับ
โยกเข้าไปนี่ครับยัดซ้ายเข้าไป
แม่แต่ว่าบางครั้งบางทีนี่
เตะทั้งทั้งที่บังนะครับ
จะติด ถอยเยอะไปหน่อยนะครับ
จอมทอง โอ้โหเพชรโทพยายามลองลำตัว
แฝดหัวหินครับเพชรเอกเพชรโทศิษย์เจ้าพ่อแล้วครับ ก็ดังมาตั้งแต่เด็กครับ
ตีหัวเข้าบ้านครับเพชรโทแต่
เก่งมาตั้งแต่เด็กทั้งคู่ครับเพชรเอกเพชรโท
ครับมวยสมัยนี้มวยตีหัวเข้าบ้านนี่แฟนมวยไม่ชอบครับ
จนเข้ามาชกในสายศึกวันทรงชัย ก็ทะลุเป็นมวยเงินแสนทั้งคู่แหละครับ
เขาชอบมวยเดินมาดูครับยัดซ้ายแต่ละดอก
ดักแทงครับเพชรโท
เข้าไม่เข้าก็เตะไปเรื่อยครับอาศัย
อาวุธหลากหลายแล้วครับ
ต่อยลำตัวแล้วนี่ครับซ้ายของจอมทอง
ดักแทงแล้วก็ รอเก็บอาวุธวนออกข้างครับ
เพชรโทเตะนี่แกไม่สะเทือนนะ
เป็นรายการใหญ่เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับสองตุลาห้าหนึ่ง
หมดยกที่สองครับ ราคาเริ่มขยับมาที่จอมทองีแล้วครับ
ก็ม คู่ประกอบรายการนี่สเก็ตดาวเพชรพญาไทครับ
เริ่ม
เอาชนะเพชรสงวนเอราวัณ
หายไปไกลแล้วครับ
อนุวัฒน์แก้วสำลิดครับชกแค่คู่ค้ำชนะน็อกยกสามเพชรโทอ่าชนะน็อกยกสามเพชรเอกศิษย์เจ้าพ่อนะครับ
แต่ดูว่าแกก็ยังเดินนะครับยกที่สาม
แล้วก็มีคู่ประกอบรายการอีกหลายคู่ที่ถือว่าเป็นดาวรุ่งน่าสนใจครับ
เบียดเข้ามาอีก พยายามต่อยหมัดและเตะซ้าย
มาดูคู่นี้ครับยกที่สาม
โตโต้ยังไม่โดนครับ
เปิดเกมชนแล้วครับเคร่งเกม
เบียดเข้าไป
เร็วขึ้น
นี่ครับยัดซ้ายเข้าไป
นะครับสำหรับจอมทอง
เบียดเข้าหาอีกครับ
แข้งซ้ายรอหวดครับนี่ครับซ้ายยาวๆเพชรโทก็รอโต้ด้วยขวา
ยัดซ้ายอีก โต้ด้วยขวาเพชรโทไม่ยอมหนีแล้วครับพยายามจะโต้บ้าง
คนละกาดครับ นี่ครับเตะแล้วถีบครับ
เฉี่ยวหน้าไปนิดเดียวครับ
เร็วแล้วครับปาดเปรียวว่องไวครับเพชรโท
บอกว่าสายตานั้นไม่ธรรมดาครับเพชรโทจากหัวหิน
ส่วน
โยกหลบ แล้วจับใน
จอมทองนี่ ขยันเปิดเกมชนครับ
มาว่ากันต่อครับ
ราคาต่อรองตัวนี้อยู่ที่จอมทองนะครับแฟนมวยก็มองว่า
ขยับเข้าหาอีกครับจอมทอง วันนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถนี่ก็มอเตอร์ไซค์ครับไม่มีเกียร์ถอยหลัง
แม่เพชรโทนี่ถอยเยอะไปหน่อยแล้วครับ จอมทองขยันเดินขยันออกอาวุธมากกว่า
โยกเข้าไปตอนมีถีบขวา
ดูครับ
ดูครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายเลือกเอาเนื้อๆครับโอ้โหครับศอกซ้ายแล้วคืนแม
ซ้ายซ้ายคืนโอ้โหโต้คืน เนื้อเนื้อเน้นๆครับจ่อมทองแข้งสุดท้ายไม่โดน
วืดครับดอกนี้ กะเตะทีเดียวเอวขาดเลยครับ
ดูได้ลูกหนักนะครับจอมทองนี่ครับ
ดูครับ
ถึงแม้ว่าจะเตะ
เบียดเข้าไปอีก
โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ว่า ทรงมวยนี่สวยกว่า
ใช้ศอกขวานำวัดระยะไปเรื่อยครับเจอแข้ง
แข้งขวาของเพชรโทครับ
เพชรโท
ต่อยซ้ายแล้วเตะซ้ายครับจอมทองเกี่ยวเกี่ยวแล้วหวดครับ
พูดถึงเพชรโทนี่ต่อยดีนะครับตีหัวเข้าบ้านแต่แฟนมวยไม่ชอบมวยหนีเท่านั้นเองครับปัจจุบัน
เพชรโทดักแทงแล้วก็เตะซ้ายแล้วบนออกข้าง ยังต่อยไม่โดนครับ หมัดของจอมทองเร็วแล้วครับเพชรโท
นี่ครับยัดซ้ายเข้าไป ซ้ายแต่ละทีแต่ละดอกของ
สายตาดีนะครับ
จอมทองนั้นต้องบอกว่าเน้นๆเน้นๆครับ เบียดเข้าไปอีกพยายามถีบขวา
ปะทะมวยดังๆในสายศึกวันทรงชัยมาโอ้โหมากมายหลายคนเช่นเดียวกันนะครับ
ตัวยังหาจังหวะครับ พยายามโต้ด้วยขวา
เพชรเอกเพชรโทครับ
จังหวะของเพชรโทนั้นดีกว่านะครับ
นี่ครับแม่พอจอมทองจะเตะนี่
ดูครับสายตานั้นดีครับยัง คืน
แกถีบดักเลยครับแต่ว่าจอมทองนี่ใส่ไม่ยั้งเลยครับโอ้โห
ตั้งการได้นะครับแก
แม่เดินตีหน้ายักษ์
แกต่อยแบบ
เข้าใส่รุ่นพี่อย่างเพชรโทเลยครับ
หัวเข้าบ้าน แต่ว่าไปล้อมก็อยู่นี่ครับ
ทรงมวยสวยกว่าเลยครับขยันออกขยันทำครับ
ฝ่ายแดงครับจากบุรีรัมย์ ราคาก็เริ่มขยับไหลแล้วเกี่ยวแล้วคืน
นี่ครับเตะซ้ายอาเกี่ยวแล้วโต้ครับ
แล้วนี่ครับ
กระโดดเข่าลอยก็ไม่ชัดครับจังหวะนี้ อ่าตอนนี้นี่ราคาขยับไปฝั่งของจอมทอง
ในเกมรับนั้นแฟนมวยไม่ชอบ
หลายช่วงตัวเลยครับเพราะว่าดูฮะเพชรโทจะ
นี่ครับยัดซ้ายเข้าไป
แหมเซียนมวยไม่ค่อยชอบครับทรงถอยแบบนี้
ตัดหน้าแล้วแทงด้วยเข่าซ้าย
เสียบเข่าครับจอมทองเด้งตี
ตีด้วยซ้ายดูครับเข่าซ้ายของ
ล็อกคอมาครับแล้วก็
จอมทองซ้ายผ่านตลอดครับจอมทอง
เตะขวาครับดักแทงเพชรโทฟันศอกครับจอมทอง
มีศอกสลับ ราคาเริ่มขยับไหลครับ
ช่วงปลายยกที่สามครับ จอมทองเริ่มจะดูผ่อนเกมครับช่วงปลายยกสาม
รับ
นี่ฮะหมดยกที่สามครับสถานการณ์ตอนนี้นี่อยู่ที่จอมทองเลยครับแหมเป็นต่อร่วมสิบหนึ่งเลยครับ
ยกที่สาม นั้นราคาไปไกลครับ แม่จุดหนึ่งแล้ว
แต่เดี๋ยวดูยกสี่ครับยกนี้เพชรโทรู้ตัวเองว่าเป็นรองแล้วครับไม่หนีแล้วครับ
อยู่ที่ฝ่ายแดงครับจากบุรีรัมย์เพชรโทออกมาดับเครื่องชนแล้วครับไม่หนีแล้ว
แม่หนีเยอะนี่
แล้วดูครับ
ไม่เป็นผลดีแน่ๆครับออกมาปักหลักสู้เลยครับยกนี้
พยายามมีศอกสลับ จอมทองก็แทงด้วยเข่าซ้าย เพชรโทก็
นี่ครับ
สลับแทง
สกรูแล้วเสียบมีหมัดเสริมครับ
มีหมัดสลับ
ไม่หนีแล้วครับปักหลักเลยครับ
ดูครับ จอมทอง แทงขาซ้ายเพชรโทก็โต้แล้วมีหมัดครับนี่ครับ
ต่างฝ่ายต่างชิงเดินครับเสียบเข่าครับ
จอมทองพยายามฟันศอก
เพชรโทจอมทองฟันศอก
ฟันศอกสวนศอกกันเลยครับ
แลกกันมันหยดครับยกนี้
เกมนั้นสนุกเหลือเกินครับในยกที่สี่แค่สามยกนั้นอีกฝ่ายหนึ่ง
จอมทองเสียบเข่าซ้ายครับ เพชรโทล็อกแล้วก็หาเหลี่ยมตี
เดินเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งหนีครับแต่ยกที่สี่นี้ต่างคนต่างดับเครื่องชนครับ
นี่ครับ เสียบเข่าซ้ายครับเพชรโท
ดูครับ
เสียบขวาครับ
เพชรโทก็เร่งครับ
จอมทองเสียบซ้าย
มีหมัดสลับ
ดูฮะยกนี้นี่มีอะไรก็ใส่ให้หมดแล้วครับ
ดูครับต่อยลำตัว จอมทองอู้แทงเข่าขวาดอกนี้
โอ้โหดักแทงครับเพชรโทมีหมัดเสริมครับโอ้โหต่อยท้องต่อยหน้า
ไปต่อยต่อยลำตัว มีเท่าไหร่ดูครับเพชรโทเร่งเต็มที่ครับเต็ม speed เพราะรู้ว่ายกสี่นั้นสำคัญ
ดูฮะ มาเป็นพายุแล้วครับ ยกนี้มีอะไรใส่ให้หมดครับ
พยายามค้ำหน้าและต่อยลำตัว
เพชรโทศิษย์เจ้าพ่อ
แล้วก็ ดูครับ
แม่ถ้า
จอมทองพยายาม
ต้นต้นต่อยแบบนี้นี่คงไม่เป็นรองเยอะแบบขนาดนั้นครับ
แทงด้วยเข่าซ้ายโต้ ค้ำหน้าและแทง
เด้งตีครับ
เพชรโทเด้ง
โอ้แล้วเสียงเชียร์นี่ดังมากนะครับ
ครับสนุกจริงๆครับดูครับ ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับยกสี่ยกเดียว
เสียงเชียร์ของเพชรโท
แหมออกที่มุมช่างภาพเลยครับ
มวยรองนี่เสียงเชียร์มักจะดังแล้วครับเสียบเข่าครับ
ขยับเข้าไปอีกครับ จอมทองเดินเข้าไปนี่เจอแข้งเจอเข่าของ
ทำได้ดีครับยกนี้ทางด้านเพชรโทมีศอกสลับ
เพชรโทที่ตั้งไว้ครับแต่จอมทองดูครับแข็งแกร่งเหลือเกินครับเด็กคนนี้โอ้ยครับแทงด้วยเข่าขวาเบียดเข้าไปแทงซ้ายกดลงมาแหม
จอมทองก็โต้ตลอดเหมือนกันครับดูฮะไม่ยอมเสียเปรียบเลยครับโอ้โหกระทุ้งเน้นๆกันครับ อ่ะต่อยหมัดครับกดคอลงมา ฟันศอกครับ
ต่อยลำตัวเลยครับเพชรโท
ต่างฝ่ายต่างเสียบ ต่างฝ่ายต่างแทงครับ
มีอะไรก็ออกมาหมดเลยครับเพชรโทตอนนี้ ครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกครับ
ราคาก็ลดลงมาห่วมห้ามแล้วครับโอ้โหจอมทองเสียบเข่าซ้ายสับศอกครับ
พยายามจะเร่งให้ สุดๆครับยกสี่ โอ้มีศอกซ้ายครับจอมทอง
เพชรโทก็เสียบคืน
ดูครับแลกกันไม่หยุดเลยนะครับยกที่สี่
โอ้ยกนี้นี่
เบียดและตีพยายามใช้
ถือว่าเป็นยกที่
เหลี่ยมครับ
ดุเดือดจริงๆครับยกสี่
แหมราคานั้นลดเลยครับจากสิบกว่าหนึ่ง
ต่างฝ่ายต่างที่จะไม่ผ่อนเลยครับ ใส่ไม่ยั้งครับ
ว่ากันต่อดูครับจอมทองก็เดินต่อครับ
จอมทองก็ยังคงเดินนะครับ
แทงด้วยเข่าซ้าย
แต่ยกนี้เพชรโทไม่หนีเหมือน
คุณทีผมทีเลยครับดูครับมึงทีกูที
สามยกที่ผ่านมาครับโอ้ดักแทงก็ชัดเจนหลายดอก
โอ้โห
จอมทองขวางครับ
แล้วดูครับ
ขวางแล้วเสียบ
จอมทองพยายามดันหน้า
เพชรโทก็เสียบโต้
เพชรโทเบียดออกมา
โอ้โหดูครับนัวเนียไปหมดครับ
มาสนุกในยกที่สี่ครับมวยคู่นี้โอ้โหราคานั้นลดเลยครับ
ช่วงปลายยกที่สี่ครับจอมทองยังคงเดินครับส่วนเพชรโทก็ออกมาตั้งหลัก
ต้องบอกว่าวัวภาพทีเดียวครับราคาจอมทองเดินเข้าไปอีก
นี่ครับดักแทงครับช่วงปลายยก
เพชรโทแทงจอมทองแทง แล้วดูครับหมุนเหลี่ยมและตีเพชรโท
อือหือนี่ครับเหลี่ยมเข่า อ่า
ใช้เหลี่ยม
จังหวะดักแทงจังหวะเสยเข่าขึ้นมานี่เข่าแหลมเหลือเกินครับ
จอมทองก็เด้งเข่าซ้าย ดูครับ ซ้ายของจอมทองนั้นซ้ายผ่านตลอดครับเตะซ้ายเด้งเข่าซ้าย
เพชรโท ส่วนจอมทองนี่ได้ลุกขยันครับ
ยังคงเดินเข้าหาครับดูครับแทงซ้ายมีศอกสลับ
อือราคาลดลงมาครับยกนี้ เสียบเข่าครับเสียบโต้ครับต่างฝ่ายต่างเสียบ
เพชรโทโอ้ยเพชรโทก็แทงด้วยขวา แล้วดูครับ
อือหือแต่จอมทองนี่เดินไม่หยุดจริงๆครับ
เบียดกันจนวินาทีสุดท้ายของยกที่สี่ครับดูครับ
เดินตั้งแต่ยกแรกนะครับ จนถึงตอนนี้ยกสี่ก็ยัง
ต้องบอกว่าเกมนั้นมาสนุกในยกนี้ครับ
เดินอย่างต่อเนื่องครับขยันออกขยันทำครับหมดยกที่สี่ครับ
ราคานั้นลดครับ แฟนมวย ดูแล้วว่า เพชรโทนั้นเร่งได้ดีครับ
เอาละครับยกสุดท้ายก็ถือว่าสถานการณ์ชิงดำครับ ยกสี่นี้เพชรโทก็เร่งขึ้นมาได้ดีแต่ว่าราคายังอยู่ที่จอมทองนะฮะ
ลดลงมาจนมาชิงดำในยกสุดท้ายครับแม่แต่ดูครับ
จอมทองนี่ชิงเดินก่อนเลยครับ
เพชรโทไม่ยอมเดินอีกแล้วครับออกมาตั้งรับจับทางในขณะที่จอมทองขยับเข้าหาและสาดซ้าย
แข้งซ้าย ติดบัง ซ้ายของจอมทองติดบังครับ เริ่มจะผ่อนๆแล้วครับเริ่มจะคุมเกมแล้วครับ
นี่ครับสาดซ้าย เกี่ยวแล้วคืนไม่ได้ครับ
เดินเอาทรงเอาอาการแล้วครับตอนนี้ทางด้านจอมทอง
พยายามขยับเข้าไปอีก เพชรโทดึง
ดักเตะขวาครับเพชรโทเกี่ยวแล้วโต้ครับ
ลื่นแล้วเจอแข้งขวาของเพชรโทเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายแล้วเจอซ้ายของจอมทองดูครับ
จังหวะนี้แข้งซ้ายของจอมทอง อ่าตอนนี้นี่เสียงเชียร์
มาถึงตรงนี้ครับ
เจียวจ้าวไปหมดแล้วครับ
บนล็อกนั้น
แต่ราคาอยู่ที่จอมทองนะครับ
ดูแล้วว่าอาวุธของจอมทองเนื้อเนื้อกว่านะครับก็เลยให้จอมทองเป็นต่อแล้วนี่ครับ
ราคาจริงๆอยู่ที่จอมทอง ทีมงานบอกไม่ต้องเดินแล้วครับจอมทอง
ส่งสัญญาณไม่ให้จอมทองเดินครับ
แม่เพราะเดินมาเกือบจะ สี่ยกครึ่งแล้วครับยกนี้เริ่มจะผ่อนเกมครับ
เกมนั้นดูว่า สามยกได้เปรียบเยอะครับยกสี่นั้นดูไม่แพ้นะครับจอมทอง
พอใจผลงานที่ผ่านมานะครับ
ยกห้าออกมา
ส่วนเพชรโทนี่ก็พอเหมือนกันครับ
พี่เลี้ยงก็มั่นอกมั่นใจครับ
แบบนี้เดี๋ยววัดใจกรรมการครับ
ฝั่งของเพชรโทก็มั่นใจอ่า
อ่ะเพชรโทไปยก
ดูครับเพชรโท
ขยับเดินครับทีมงานบอกขออีกชุดหนึ่ง
ขยับ เป็นฝ่ายขยับเข้าหาบ้างแล้วครับ
แข้งซ้ายติดบังครับ
ส่งซิกจากพี่เลี้ยงนะบอกขอทีขอทีครับ
จอมทองคุมเกมแล้วครับยืนมวย
แล้วดูครับพอเพชรโทได้
รอเก็บ อาวุธแล้วครับตอนนี้
นี่ครับ เตะซ้ายยังไม่เข้านะครับ จอมทองพยายามเขี่ยล่าง
เตะขาไปทีหนึ่งครับ
ตัวโยกแล้วเตะ
แข้งซ้ายติดบังครับจอเพชรโทนี่ทำท่าจะขยับแล้วครับทำท่าจะขยับไป
ยังไม่เข้าครับ กาดได้สองกาดครับเพชรโท
ออกอาวุธอีกสักชุดหนึ่งครับนี่ครับเตะซ้ายแล้วก็กระโดดเตะครับ จับในครับ
แล้วดูครับยัง
เด้งตีนี่ครับล็อกแล้วเสียบเข่า
หาตัวผู้ชนะอยู่
ชุดนี้ก็
พอออกลูกอย่างนี้
ได้คนละนิดละหน่อยครับตอนนี้พอแล้วครับต่างฝ่ายต่างเต้นครับ
ดูว่า บนล็อกนั้นปั่นป่วนนะครับแต่ราคานั้นอยู่ที่จอมทองครับ
ก็ถือว่าไปวัดใจกรรมการสามท่านด้านล่างนะครับ
เหลือไปดูอังมอครับโปรเซอร์
ดูครับว่าชอบ
แล้วก็หัวหน้าคณะชูวัฒนะนะครับจอมทอง
แบบไหนครับ
เหลือดูอังมออังมอโบกมือเลยครับพอมั่นอกมั่นใจครับบนล็อกนั้น
แต่ราคาจริงๆนี่อยู่ที่จอมทองชูวัฒนะครับ
ให้จอมทองนะครับ
ปลายยกสุดท้ายแล้วครับ
ชูวัฒนะก็เป็นต่อ
อ่าเพชรโทยังไงฮะเหมือนจะเดินครับ
ดูว่าวืด
โยกโยกเก็บอาการเอาเหลี่ยมเอาทรงเลยครับตอนนี้อ่ามีอีกไหมครับมีอีกสักชุดไหม
ไปหาอีกครับเพชรโทพยายามหาจังหวะชิงเหลี่ยม
เตะซ้ายก็ติดบังครับ เสียบเข่าเอาเสียบอีกทีหนึ่งครับ
ยังไม่
จอมทองก็พยายามจะโต้
ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ดูแล้ว
เพชรโทเดินเตะขวาครับ
เหลี่ยมแข้งขวาดอกนี้
ได้แค่นี้
ทำให้ดูแล้ว
พอเลยครับ
เพชรโทนั้นมั่นอกมั่นใจแต่จอมทองก็มั่นใจครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับตอนนี้โอ้โหเต้นอยู่คนละ
ในช่วงปลายยกก็ต่างคนต่างมั่นใจ
ฝั่งเวทีครับ
แอบบีบกรรมการเหลือเกินครับ และระยะนี้กรรมการราชดำเนินนั้น
กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
ครับ พอออกไหนไม่ได้ก็เสมอเลยครับ
เดี๋ยวรอดูผลการตัดสินนะครับเป็น
หลังจากที่คู่ปัญหาชัดชัยน้อย
คู่ฮอตคู่ฮิต อดีต มวยดังในอดีตครับนำมาให้แฟนมวยได้ชมกันทางช่องหนุ่ยไดโน Channel ครับ
การเด้นซีวิวกับปังกรปันโยธินนะครับ ส่งผลให้
ฝากติดตามด้วยนะครับหมดยกสุดท้ายครับ
ครับกรรมการก็หักความมั่นอกมั่นใจไปเยอะครับ
เรียกเรตติ้งกันหน่อยฮะกรรมการชูฝั่งไหนชูสองฝั่งเลยครับ
ต่างคนต่างมั่นใจครับกรรมการหัก เสมอกันครับ
เสมอกันไปครับแบบที่คะแนนนี้ออกสามหนุ่มสามมุมเลยครับ
ครับเสมอทั้งที่จอมทองนั้น ดูได้เปรียบนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหา
แม่แต่ว่าแฟนมวยส่วนมากนี่จะมองว่าจอมทองน่าชนะมากกว่านะครับ
แต่ก็ออกได้ตามหน้า